เรื่อง ไปเที่ยวกัน เฮ้ย วันนี้ต้องไปเที่ยวสินะ เดี๋ยวเตรียมของไปเที่ยวดีกว่า เอาอันไหนดีนะ เอาอันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย โอ้ ฉันก็ควรจะตื่นดีกว่านะ โอ้ยิ้มชู โอ้ย โอ้ ครอบครัวของเราช่างแสนสงบสบาย เดี๋ยวปล่อยลูกไว้ ลูกตื่นเอง อ้าวแม่ อ้าวพ่อเตรียมของอยู่ เราออกไปทั้งตู้เลยไหม โอ้ เอาสิคะ เอ้า ไปเลย โอ้โห พ่อจัดหนักเลยเหรอ งั้นเดี๋ยวพ่อไปเตรียมของข้างบนของแม่ให้นะ พ่อต้องการอะไร จ้า พ่อรู้ว่าแม่ต้องการอันนี้ ว้าแม่ระวัง โอ้ยเจ็บ พ่อดีๆหน่อยสิ ก็ อุ๊บจ้ะ โอ้ยบ้านเราลกกันแล้วมั้งเนี่ย ไปงั้นเราไปค่อยๆกันเลย เราลูกก่อน อืม อุ้ยทำไมของรกอย่างนี้ล่ะคะ ไปเข้าค่าย เย้ ฮะ รอเล่น ไปเที่ยว เย้ ไปกันเลยขึ้นรถ เลย นี่คือรถอัตโนมัติมันจะหมุนเอง หมุน ถึงสถานที่เที่ยวถึงแล้วเหรอ แม่จ้าลูกจ้าตื่นได้แล้วจ้าถึงแล้ว โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยไหนที่พักล่ะ ไปทางนู้นกัน ไปจอดรถฝั่งนู้นเลย โอ้ที่พักของเราสวยมาก โอ้หลังใหญ่มากๆเลยพ่อราคากี่หมื่นเนี่ยสามหมื่นกว่าน่ะ โอ้แพงจังเลย คนรับใช้เขามาเก็บให้แล้วขอโทษนะคะขอเก็บนะคะ ครับเชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลย พ่อคะเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า โอเคเดี๋ยวจอดรถไว้หน้าบ้านได้ไหมเนี่ยไปจอดตรงนี้ แม่แม่จะไปเข้าบ้านก่อนก็ได้เลยนะจริงเหรอไปลูกเราไปกัน เอา ประตูเข้าบ้านไม่เปิดให้เข้า เราเข้ามาในบ้านแล้ว อุ้ยสวยมากเลยอะโอ้แม่ขอขึ้นไปดูชั้นบนก่อนนะลูก โอ้ยหิวอ่ะ กินอะไรดีอ่ะกินลองกองแล้วกัน ยำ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 อืม อร่อยจังเขาทำมาให้ดีนะ โอ้แม่ไม่รอพ่อเลย อ้าวทำอะไรกันเนี่ยอ๋อนั่งดูวิวโอ้แม่คะเรามีบ้านสองชั้นด้วยค่ะแม่ โอ้ลูกอย่าตื่นเต้นไปเลยจ้า แม่ โอ้ยลูกนี่ โอ้ยพ่อจะบ้าทางมีความสุขขอโทษนะคะตรงนี้มันประตูหลุดค่ะ เดี๋ยวใส่ให้ใหม่นะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอโทษจริงๆนะคะขอโทษอย่างแรงเลยนะคะ เราแอบดู มันติดกัน นี่บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้เราด้วยนะคะ